สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับอ่าคลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของน้องไมค์ไทนาบัวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็บอสบิ๊กเพิ่นก็สนใจนะครับ ก็อยากให้มาร่วมงานนะครับ อยากได้มาร่วมงานอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับอ่าแล้วก็ เอฟ ซี ก็เข้าไปติดตามเข้าไปคอมเมนต์ อ่ายินดีต้อนรับเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ ล่าสุดเนี่ยน้องไมค์นะครับก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่ายังมีสัญญากับทางร้านอยู่นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าสัญญาจากปีนี้อันนี้บ่ได้บอกไว้นะครับ แต่ว่ายังติดสัญญากับทางร้านอยู่นะครับอ่ายังมาอ่าร่วมงานกับโตเกียวไม่ได้นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าถ้าสัญญาเบิดแล้วนี่อันนี้ก็บ่แน่นะครับพี่น้องนะครับอ่าหลังจากมีในส่วนของ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ครั้งนี้รับเชิญครั้งหน้าอาจจะเป็นสมาชิกในค่ายนะครับ แล้วน้องไมค์ก็บอกว่าไว้รอก่อนเด้อครับนะครับ ก็คือว่าอ่ารอไปก่อนเด้อประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าบ่ต้องไปเด้งไปเด้าตามเขาเด้อลูกฟ้อนหวานๆเสียงมาเต็มในแบบของเฮานี่ละนะครับ แล้วน้องไมค์ก็บอกว่าผมเดาบ่เป็นครับนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่ามี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่เป็นของน้องไมค์เดิมอยู่แล้วนะครับ ก็บ่อยากให้มาครับพี่น้องนะครับ อยากให้อยู่หม่องนั่นนะครับ อยู่หม่องนั่นเนี่ยสิคือกว่าประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเอ่อ เอฟ ซี ก็ค่ายโตเกียวมิวสิกก็อยากให้มาครับพี่น้อง ก็แบ่งเป็นสองอย่างก็คือ เอฟ ซี น้องไมค์เนี่ยก็หวงครับเอาง่ายๆคือบ่อยากให้มาดอกประมาณนี้ครับเพราะคิดว่าอย่างที่มาแล้วก็อาจสิแบบทำไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ดังเหมือนก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็เสียดายครับพี่น้องนะครับ ก็คือมี เอฟ ซี หลายอยู่ครับอ่าน้องไมค์ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี โตเกียวนะก็อยากให้มาครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายครับพี่น้องนะครับ ที่จริงก็มีคอมเมนต์เยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าหนุ่มอ๋องบ่ได้เอามานะครับ เพราะว่าถ้าเอามาเบิดมันก็สิหลายโพดครับพี่น้องนะครับอ่าละแต่ว่าล่าสุดนะครับน้องไมค์นะครับก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าอัปเดตคิวงานรับเชิญค่ายโตเกียวลำซิ่งวงใหญ่นะครับณอ่าที่ว่าการอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษวันที่ ยี่สิบเอ็ดอ่าสี่ทุ่มนะครับเป็นต้นไปโตเกียวมิวสิกอ่าปะทะไมค์ไทเรนูสันพี่น้องนะครับน้องไมค์เพิ่นก็โพสต์แบบซี่แล้วก็ยืนยันนะครับว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยน้องไมค์มาขึ้นเวทีโตเกียวแน่นอนครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ยืนยันแล้วนะครับด้วยตัวน้องไมค์เองนะครับก็โพสต์แบบซี่นะครับ ก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์อีกแล้วครับพี่เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็บอกว่ารอเบิ่งเด้อนะครับ บางคนก็เป็นกำลังใจให้อ่าบางท่านก็บอกว่าถ้า ติดสัญญาอยู่ก็เข้าใจ แต่ว่าถ้าหมดสัญญาแล้วอย่าลืมนะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเลิกติดตามแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้มานะครับพี่น้องนะครับ หลายคนก็เข้าไปเลิกติดตามนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ติดตามไว้นะครับ พี่น้อง หลังจากได้ข่าวว่ามีสัญญาอยู่นะครับ กับบ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับบ่เป็นหยังก็เพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยได้ติดต่ออ่าหลังจากที่มีสัญญาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บอสบิ๊กก็บ่รู้นะครับก็บ่เป็นหยังก็เป็นการทาบทามซื่อๆครับพี่น้อง ถ้าติดสัญญาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับบอสบิ๊กก็บ่ได้ซีเรียสหยังนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ก็ไปดราม่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายครับทุกท่านครับ น้องไมค์เองก็ก่อนหน้านี้ก็บ่คิดบ่ฝันว่าบอสบิ๊กนะครับสิติดต่อมานะครับเอ่อก็เลยยับยั้งชั่งใจก็เลยมาขึ้นกลุ่มปิดก่อนครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ